โอ้โหพี่น้องเช้านี้บรรยากาศแบบ ปลอดโปร่งดีมากเลยนะ ท้องฟ้าแจ่มใส เสียงนกเสียงธรรมชาติอือดู นกบินไปมา เพลินเลยนะ จิบกาแฟกันบรรยากาศแบบนี้ ถือว่าสุดยอดเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับบรรยากาศยามเช้ากับน้าเล็กฮะ มุมกาแฟที่ถือว่าอยู่กับธรรมชาติอยู่กับ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะ นำเอาสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรามา สร้างบรรยากาศสร้างความสุขให้ตัวเองนะ นี่แหละ บรรยากาศแบบนี้ นะ อยู่ริมคลองนะอยู่บนสะพานนะเนี่ยนะ จิบกาแฟชมธรรมชาติ ดู นกก็บินไปมานะ อยู่กลางน้ำเห็นไหมก็เป็น เจ้าตัวเงินตัวทองฮะ มองไกลๆก็เหมือนแบบ เหมือนจระเข้เลยฮะนะนะ มันทำให้ บรรยากาศของคลองเนี่ยมีชีวิตชีวานะ นี่ เห็นไหม ก็ยังมี เนี่ยเจ้า ตัวเฮ่ฮะมันก็ ว่ายของมันเพลินๆสบายๆนะ เนี่ยอยู่กับธรรมชาตินะ ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติมองธรรมชาติเป็น เพื่อนเป็น องค์ประกอบของชีวิตเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ไม่มีอะไรที่มันน่ากลัวนะถ้าเราเข้าใจและรู้จัก สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา เนี่ยมองไปทางไหนมันก็สวยงามฮะ สวนกล้วยนะ สวน ไม้ผลกินได้นะ เป็นต้นขนุนต้นมะตูมต้นมะพร้าวต้นมะขาม นะต้นพุทราเนี่ยอยู่ริมคลอง ทำให้บรรยากาศกาแฟของเราเนี่ยมัน ดูแบบ กลมกล่อมขึ้นว่างั้นเถอะ ฝั่งนี้ก็มีมะพร้าว มี หลงเหลือรอดจาก ด้วง ด้วงเล่นงานนะ แย่หมดอะ ดูฝั่งนี้ก็ ไม้ที่ขึ้นริมคลองก็ต้น ฉำฉา หรือว่า ก้ามปูใบต้นก้ามปูหรือว่าจามจุรีโอ้โหมีหลายชื่อ เนี่ยมีฝั่งนี้ก็
มะม่วงไง
เจ้า เต่าก็ ขึ้นมาอาบแดดนะยามเช้า สวนกล้วยของคนขยันนะเทพมิตร โน่นกล้วยน้าเล็กอยู่ตรงโน้นนะ นั่นเป็น กล้วยน้ำว้าปากช่องห้าศูนย์ ได้กินมาหลายรุ่นละนะ เจ็ดแปดรุ่นละ แล้วก็บรรยากาศริมคลองฮะที่น้าเล็ก ถ่ายให้ชมประจำนะฮะ นี่แหละ ความสุขไหนจะเท่าเราสามารถที่จะอยู่กับธรรมชาติได้นะ ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจฮะอนาคตก็ต้อง ย้ายกลับไปอยู่ในธรรมชาติของเรานะ ท้องไร่ท้องนา แต่น้าเล็กก็ยังโชคดีนะที่ได้ มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องของธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรานะ ตลอดนะในการใช้ชีวิตราชการที่นี่ เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตแบบอยู่กับธรรมชาตินะการปลูก ผลไม้การปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ได้เรียนรู้ตลอดนะ คือคนเรามันก็ยังไงก็ต้อง เรียนรู้นะเพราะยังไม่ได้มีอะไรที่มันสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะ ไม่มีอะไรที่มัน สำเร็จผลแบบว่า เป็นบล็อกไว้เลยว่าทำแบบนี้สำเร็จ มันมีอะไรที่มันมีปัจจัยหลายอย่าง ทำให้เราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ นี่แหละเรื่องจริงของชีวิตคนเราก็เป็นแบบนี้แหละ นะวันนี้ไม่มีอะไรก็จิบกาแฟชมธรรมชาติ แบ่งปัน บรรยากาศนะ ให้ชมกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ